สวัสดีค่ะ จากแอนฮอนด้านะคะ ตอนนี้แอนอยู่กับ Honda City 2020 รุ่น RS ค่ะ รุ่นท็อปสุดเลย All New Honda City รุ่น RS ค่ะ คันนี้สีขาว Platinum มุกนะคะ กุญแจจะเป็นแบบ smart key 2 ดอกนะคะ 1 ดอกจะไว้ในลิ้นชักหน้ารถไว้ให้นะคะ ก่อนส่งมอบรถแอนจะถ่ายวิดีโอรอบคันให้ก่อนค่ะ แล้วก็อีก 1 ดอกจะอยู่กับทางเจ้าที่ส่งมอบรถแบบนี้ค่ะ ด้านบนคือการล็อกนะคะ กด 1 ครั้ง จะมีไฟกระพริบขึ้นด้านข้างนะคะ แล้วก็ไฟหน้า แล้วก็ไฟท้ายค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ เป็นการปลดล็อกค่ะ กดปุ๊บปลดล็อกเลยค่ะ พร้อมไฟกระพริบขึ้นเช่นกันค่ะ ด้านล่างกดค้างไว้ 1 2 ฝากระโปรงท้ายเปิดค่ะ หรือจะนำกุญแจไว้ในกระเป๋าก็ได้นะคะ กดปุ่มสีดำตรงนี้ค่ะ ตรงด้านมือจับของคนขับนะคะ กด 1 ครั้ง เป็นการล็อกค่ะ แต่ถ้าเราจะปลดล็อกนะคะนำมือสอดเข้าไปตรงช่องมือจับค่ะ จะเป็นการปลดล็อกค่ะ พอเปิดเข้ามานะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะจะอยู่ด้านบนที่มีสัญลักษณ์รูปถังน้ำมันนะคะ เราสามารถนำมืองัดเข้าไปแบบนี้นะคะ ฟึบ กดงัดเข้าไปค่ะ นี่ ด้านล่างจะเป็นฝากระโปรงหน้านะคะ มาด้านหน้ากันค่ะ จับตรง H Honda นะคะ แล้วก็ผลักไปด้านซ้ายมือค่ะ ปุ๊บ จับตรงฉนวนกันความร้อน แล้วก็ใส่ช่องที่มีสัญลักษณ์ลูกศรแบบนี้นะคะ คือการเปิดฝากระโปรงหน้าค่ะ เครื่องยนต์ 1.0 VTEC Turbo 122 แรงม้า 173 แรงบิดนะคะ การดูแลรักษาเครื่องยนต์เบื้องต้น ตรงนี้ข้างบนจะเป็นถังสำรองสารหล่อเย็นเครื่องยนต์ ข้างล่างเป็นถังสำรองสารหล่อเย็นเทอร์โบนะคะ การดูแลก็คือว่าต้องอยู่ระหว่างขีดมิลกับขีดแม็กอะค่ะ น้ำสีดำตรงนี้เห็นไหมคะ ห้ามอยู่ต่ำกว่าขีดมิลนะคะ ต้องอยู่ระหว่างขีดมิลกับขีดแม็กทั้ง2ถังเลย สามารถเช็คเองได้ค่ะตรงนี้ อันนี้จะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกนะคะ เปิดฝามาได้เลยค่ะ สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้เลย หรือว่าผสมแชมพูอ่อนๆเทลงไป ค่อยเทลงไปก็ได้ ก็คือผสมจากข้างนอกนะคะ ห้ามผสม ห้ามเทหยอดลงไปโดยตรง เพราะว่าจะทำข้างในกัดก่อนได้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็หน้ายางจะสึกง่ายด้วย เทน้ำเปล่าลงไปได้เลยก็ได้ค่ะ หน้ายางตรงนี้นะคะ จะสึกเลย มันจะเป็นฟองกัดเข้าไปอะค่ะ ตรงจุกสีส้มนะคะ จะเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องนะคะ ระดับน้ำมันเครื่องต้องอยู่ระหว่างจุดล่างกับจุดบนเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลเมตรเช็คระยะรอบแรกนะคะ แต่ของเราจะมีคำว่าประแจขึ้นตรงหน้าเรือนไมล์นะคะ ตรงนี้ก็คือเข้าเช็คระยะรอบแรกได้เลยค่ะ ตอนนี้ยังใสอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งใช้นะคะ สักพักจะเริ่มเข้มขึ้น ด้านบนกระปุกฝาสีดำตรงนี้จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะคะ ให้ดูอยู่ระหว่างขีดมิลกับขีดแม็กค่ะตรงนี้สักพักจะเริ่มเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ จะดูง่ายขึ้นค่ะ ประมาณ 3 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตรนะคะ เปลี่ยนถ่ายครั้งหนึ่ง ตรงนี้แบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะคะ อย่างอื่นก็คือเข้าตามรอบที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะ จะมีทางเจ้าที่แจ้งทุกอย่างเลยค่ะ ว่าเปลี่ยนถ่ายอะไรบ้าง รอบแรกน้ำมันเครื่องอย่างเดียวค่ะ การปิดฝากระโปรงหน้าค่ะ จับตรงฉนวนความร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ที่จุดเดิมค่ะ ประมาณคืบหนึ่งปล่อยลงได้เลยค่ะ แบบนี้ ยางรถยนต์นะคะรับประกัน 2 ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะคะ เล็กตัวถังสามารถเปิดประตู ด้านฝั่งผู้นั่งโดยสารได้เลยค่ะ จะอยู่ด้านนี้ อันนี้คือเลขตัวถังนะคะ City GN ค่ะ เจนนี้นะคะ GN ค่ะ MRSGN ดูถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันที่แอนงัดเมื่อกี้นะคะด้านหน้าเปิดได้เลย สามารถเติมน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้ 91 95 E10 E20 ฝากระโปรงท้ายนะคะ นี่ดูตรงนี้ค่ะ ตรง H Honda นะคะ ตรงเลย แล้วก็กดเข้ามาปุ๊บจะมีปุ่มสีดำตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการเปิด ถ้าเราใส่เกียร์ R นะคะ กล้องส่องหลังนะคะ ถ้าไม่ค่อยชัดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะมีฝุ่นเกาะหรือว่าขี้โคลนกระเด็นได้เช็ดกล้องได้เลยค่ะ เปิดมาจะเจอถาดท้ายนะคะ ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่ค่ะ ตรงนี้ ถุงสีน้ำตาลจะเป็นถุงคู่มือนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ แล้วก็เป็นแม่แรง แม่แรงจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ถาดท้ายสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะคะ มีม่านบังแดดหุ้มเบลต์ชุดฉุกเฉินให้หมดเลย การปิดปกติเลยค่ะ ประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีตัวกันล็อกเด็กนะคะ ถ้ามีเด็กนั่งข้างในเพียงลำพัง ให้เราสามารถกดปุ่มสีดำตรงนี้ล็อกได้เลยนะคะ กดลงไปเด็กจะไม่สามารถเปิดตรงมือจับด้านในได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่สามารถเปิดได้ แต่คนภายนอกยังเปิดได้ปกติค่ะ ลองเปิดจากประตูจากด้านนอกนะคะ เปิดได้ปกติ แต่ถ้าไม่มีเด็กนะคะ ให้ลูกค้างัดขึ้นได้เลยค่ะ จะเปิดได้ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งข้างในและก็ข้างนอกค่ะ แยกกันนะคะ ฝั่งด้านซ้ายก็มี ฝั่งด้านขวาก็มีค่ะ ต่อไปมาดูด้านหน้ากันนะคะ การนั่งแบบถูกวิธีคือนั่งต้องหลังชิดด้านหลัง แล้วก็พนักศีรษะให้ชิดกันนะคะ แล้วก็เอื้อมแขนให้แบบมีการยืดหยุ่นได้นะคะ จากพวงมาลัยเพื่อเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ ห้ามยื่นแขนสุดแล้วแบบตึงเกินไปนะคะ จะอันตรายนะคะ ขับรถเกียร์ออโต้พยายามใช้เท้าขวาเท้าเดียวนะคะ ให้เหยียบเบรกแล้วก็คันเร่งค่ะ เท้าซ้ายให้วางที่พนักเท้าซ้ายนะคะ แล้วก็เท้าขวาก็เบรกคันเร่งคันเร่งเบรกสลับกันได้เลยค่ะ เบาะนะคะปรับสูงต่ำนะคะ ตรงนี้กดลงก็คือลงนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะพลาสติกแอมไม่สามารถแกะของลูกค้าได้นะคะ ขอโทษทีค่ะ งัดขึ้นก็คือขึ้นค่ะ เลื่อนหน้าถอยหลังนะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ คันโยกงัดขึ้นแล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงเหล็กก้านตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ งัดขึ้นเปิดฝากระโปรงท้าย ด้านนี้จะเป็นยางลม
ยางรถยนต์นะคะยางหน้า 33 ยางหลัง 32 นะคะ
ยางลมหน้า 33 ยางหลัง 32ค่ะ
จะมีระบุให้เลยที่ฝั่งผู้นั่ง
แล้วก็ตรง
คนขับที่ฝั่งคนขับได้เลยนะคะ
ยางนะคะ
อันนี้คือขนาดยาง 185 55R16 นะคะก็คือเป็น
185 55R16 นะคะ ล้อแม็ก 16นิ้วนะคะสำหรับรุ่นท็อปนะคะจะเป็นซีรีส์นี้เลยค่ะ
รุ่นท็อปเป็นล้อแม็ก 16 นิ้วเลยค่ะ ปรับพวงมาลัย
พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ดึงเข้าดันออกได้4ทิศทางเลย ตรงนี้นะคะการปรับงะกดลงไปปุ๊บ จับพวงมาลัยนะคะ ขึ้น ลง ดึงเข้า แล้วก็ดันออกได้ แอนใช้มือเดียวขอโทษทีนะคะ สี่ทิศทางนะคะ เลือกได้ ถ้าได้แล้วปุ๊บนะคะ ล็อกตรงไหนปุ๊บ กดงัดขึ้นนะคะ ได้เลย ก็คือเป็นการล็อกพวงมาลัยแล้วค่ะ ต่อไปสตาร์ทรถนะคะ เหยียบเบรกนะคะ ใช้เท้าขวาเหยียบเบรก กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ สตาร์ท เอาใหม่ค่ะ กดปุ่มปุ๊บ กุญแจต้องอยู่ในรถด้วยนะคะ นี่ อันนี้รถทำการสตาร์ทแล้วค่ะ ทั้งเลขรอบเลขไมล์นะคะ เข็มไมล์เลขรอบเข็มไมล์เลขไมล์จะทำการ warm เลย เดี๋ยวมาดูการเปิดแอร์กันก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายมือสุดค่ะ on off นะคะ กดปิดเปิดค่ะ แล้วก็ถ้าจอดรถกลางแดดเนาะร้อน max cool เลย จะเป็นการเปิดได้เย็นเร็วมาก อันนี้ auto ค่ะ จะเพิ่มความเย็นเองอัตโนมัติ แต่มันจะเปลืองน้ำมันนะคะ แนะนำให้เรา manual ดีกว่า ลดพัดลม เพิ่มพัดลมไปทางขวา ลดพัดลมไปทางซ้าย เพิ่มไปทางขวานะคะ อันนี้เพิ่มอุณหภูมิ ถ้าเป็นสีแดงๆก็คือว่าเพิ่มอุณหภูมินะคะ ถ้าสีฝั่งซ้ายมือสีฟ้าแปลว่าอุณหภูมิเย็นขึ้น ลดอุณหภูมิลงนั่นเอง อันนี้ทิศทางของแอร์สองหน้าปกตินะคะ ตรงนี้ หมุนอีกครั้งหนึ่ง สองหน้าด้วย ลงเท้าด้วย หมุนอีกครั้งหนึ่งลงเท้าอย่างเดียว แต่ไม่แนะนำนะคะ ถ้ามีฝุ่นอยู่ข้างล่าง เพราะว่าฝุ่นจะฟุ้งขึ้นมา แต่ถ้าอากาศภายนอกเย็นภายในเย็นลูกค้าไล่ฝ้าได้เลย กดหมุนมาทางนี้นะคะ เป็นการไล่ฝ้า ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังค่ะ ตรงนี้ อันนี้ประหยัดแอร์ที่สุดค่ะ หรือว่าอยู่ดี ทำไมลมไม่เย็น เผื่อมีใครกดเล่นตรงนี้ สักพักหนึ่งคอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะคะ มันจะเป็น AC off กดตรงนี้นะคะ AC off จะมีแต่แรงลมความเย็นจะไม่ออกค่ะ แต่ปกติถ้าเราดับแอร์นะคะ ปุ๊บ พอเปิดเขาก็จะ on เองเลย เผื่อใครไปกดเล่น USB มี 2 ช่องนะคะ power ช่องจัดสำรองไฟมี 1 นะคะ 12 โวลต์ USB มี 1 2 ค่ะ 2 ช่องเลย ค่ะ มาดูหน้าจอค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะให้ขึ้นคำว่ากดตกลงค่ะ ได้เลย ค่ะ วิทยุนะคะ ตรงนี้ ปรับคลื่นได้เลย ของคนขับนะคะ เพิ่มเสียงเบาเสียง อันนี้เบาเสียง เพิ่มเสียง แล้วก็เลือกช่อง สมมติชอบช่องนี้นะคะ จะบันทึกกดค้าง เป็นช่องสถานีที่ 1 นะคะ มีไม่ถึง 6 ช่องเลย ลองเลือกดูนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้ USB นะคะ อันนี้นะคะ USB เดี๋ยวแอนจะลองเสียบข้างล่างข้างบนก็ได้นะคะ ปุ๊บ อันนี้คือเพลงใน USB ค่ะ ต่อไปบลูทูธ การเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กดตั้งค่าบลูทูธตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มโทรศัพท์ แบบหนึ่งค่ะ นี่หน้าจอของเราจะขึ้น เปิดบลูทูธ Honda จับคู่ค่ะ อนุญาต นี่บลูทูธขึ้นแล้วนะคะ สามารถโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้หรือว่าจะโทรออกรับสายแล้วก็ call แอนก็คือ Siri ด้วยนะคะ เปิด Siri ไปด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ได้หมดเลย เพลงจากบลูทูธนะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็โทรศัพท์ตรงนี้ บลูทูธ อันนี้คือเพลงจากบลูทูธนะคะ ถ้าเราเปิด เดี๋ยวลองให้น้องแพมมี่เปิด อันนี้คือเสียงจากบลูทูธนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลองตั้งค่าอย่างอื่นก่อนนะคะ ตั้งค่า ตรงนี้ภาษาเปลี่ยนให้แล้วนะคะ อันนี้บลูทูธ ก็คือเมื่อกี้ แล้วก็เสียง ปรับตั้งค่าเสียง จะชอบเสียงเบสเสียงทุ้มได้เลยค่ะ อันตั้งขนาดกลางให้แล้วนะคะ ลองตั้งภาพพื้นหลังแสดงผลค่ะ แล้วก็ไปที่ wallpaper นะคะ แล้วก็รูปภาพของผู้ใช้ เลือกอัลบั้มที่เรามีรูปนะคะ สมมติเนาะ อันนี้เป็นรูปอัลบั้มเก่านะคะ ขอโทษทีค่ะ แอนไม่ได้เอาอันใหม่มาลงสมมตินะคะ กดโอเค ปุ๊บ นี่ลองกดภาพพื้นหลังจะเป็นรูปรถหรือว่ารูปครอบครัวเราก็ได้นะคะ ลงได้เลย แต่ถ้าเราไม่เอารูปนี้แล้วไปที่เหมือนเดิมค่ะ การแสดงผล wallpaper reset ภาพพื้นหลังก็ได้ จะหายไปแล้วค่ะ เป็นธีมนะคะ ชอบสีแดง สปอร์ต ก็ได้นะคะ สีเขียวก็ได้ น้ำเงิน เลือกได้ สมมติชอบสีแดงกดโอเค แค่นั้นเองค่ะ ตรงอื่น นาฬิกาแอนตั้งให้แล้ว เป็น 24 ชั่วโมงให้แล้วนะคะ แล้วก็ หน้าจอปิดเปิดเครื่อง จะใช้เป็นโลโก้ Honda หรือว่าเป็นรูปเราก็ได้ ที่ในแฟลชไดรฟ์เราสามารถกดเข้าไปได้เลย แล้วก็เลือกอัลบั้มเมื่อกี้ เป็นรูปหน้าจอแสดงรูปครอบครัวเรามาก็ได้ค่ะ สมาร์ทโฟน iPhone หรือว่า Android ก็เลือกของเรานะคะ ที่เป็นของแอนเป็นหัวเว่ยก็เป็น Android ถ้าใช้ iPhone เหมือนน้องแพมมี่ก็เป็น iPhone ตรงนี้ iOS ค่ะ คืออันนี้มีลูกค้าถามว่าทำไมมีเลนส์วอชไว้ เพราะว่าต่างประเทศเขาใช้หน้าจอเดียวกันนะคะ ของเราไม่มีก็คือมันจะเป็นรูปบอร์ดไว้นะคะโอเคค่ะ ปิดเพลงเพิ่มเพลง สมมติฟังเพลงนะคะ
สินค้าดีมีคุณ
ปิด เพลง
บุญมาพันดวงบ่ต้องห่วง
เพิ่มเพลงเพิ่มเสียง เบาเสียง
เสื้อถือได้
โอเคค่ะ แค่นี้หน้าจอไม่ยากค่ะ เพราะว่ามีเมนูให้แล้ว6เมนูตรงนี้ที่ใช้งานได้เลยนะคะ แค่นั้นเองค่ะ ดูของกล้องนะคะ กล้องนะคะ ตรงนี้ถ้าสีแดงกระพริบแปลว่าเริ่มบันทึกแล้วนะคะ และฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มให้2ปุ่ม กดปุ่มล่างนะคะ ให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็มาเปิดหน้าจอของเราโหลดแอปนะคะ Apple Store พิมพ์คำว่า DVR Link ค่ะ โหลดปุ๊บ แล้วก็
อันนี้โหลดมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้โหลดแล้วนะคะ ก็คือกดเปิดได้เลย ค่ะ เปิดเสร็จปุ๊บไปที่ Wi-Fi นะคะ ตั้งค่าเลือก Wi-Fi ค่ะ การชื่อนะคะ ตั้งชื่อรหัสของเราจะเป็น DVR แต่เป็นขีดกลางนะคะ แล้วก็ 7 DEF 1B ก็คือชื่อตามนี้เลย รหัสตามนี้เลย DVR ขีดกลางแล้วก็ตามด้วยใส่รหัสนะคะ DVR ตัวใหญ่ค่ะ ขีดกลางค่ะ แล้วก็ 7 DE F1B นะคะ กดเข้าร่วมได้เลยค่ะ โอเค เข้าร่วมได้แล้วจะขึ้นแบบนี้นะคะ จะหมุนๆแป๊บนึงค่ะ แล้วกดคำว่าเครื่องหมายถูกต้อง เครื่องหมายถูกข้างหน้า แล้วก็ไปที่แอปเมื่อกี้เลยค่ะ DVR Link ค่ะ ฝั่งขวานี่คือเป็นภาพที่ปัจจุบันนะคะ ก็คือณตอนนี้เลย โอเค แป๊บนึงค่ะ โอเค ได้แล้ว ภาพปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นที่เราบันทึกไว้ตั้งแต่แต่งรถแล้วนะคะ สมมติว่าลูกค้าต้องการดูที่เราเมื่อวานนี้อยากดู กดปุ๊บ เลือกโหลดได้นะคะ ลองเอาออกเลยค่ะ มันจะนานหน่อย เลือกโหลดดูได้ หรือถ้าเราต้องการบันทึกอันนี้เลยนะคะ กดคำว่าแก้ไขนะคะ แล้วก็เลือกรูปนั้น วิดีโอนั้นนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเข้าไปในเครื่อง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติดาวน์โหลดนะคะ จะอยู่ในนี้ให้หมดเลยค่ะ ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้ แค่นั้นเอง กล้องไม่ยากเลยค่ะ มาดูหน้าจอมั่งนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเข็มความเร็วนะคะ อันนี้เป็นรอบค่ะ ด้านนี้จะเป็นนาฬิกานะคะ และนั่นคือน้ำมันในถังตอนนี้วิ่งอีก 497 กิโลเมตรค่ะ trip A แล้วก็เกียร์ให้ดูที่หน้าจอตัวนี้เกียร์ P อยู่นะคะ อุณหภูมิภายนอก 32 องศาเซลเซียส ด้านขวาก็คือเป็นเกียร์น้ำมัน อันนี้จะเป็นการวิ่งนะคะ อัตราเฉลี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเราค่ะ ถ้าสตาร์ทรถแล้วจะเดินรถนะคะ จะเดินหน้าค่ะ สัญลักษณ์สีแดงต้องหายไป ถ้าขึ้นแปลว่าผิดปกตินะคะ เช่นตัวนี้เบรกมือไม่ได้ปลดลง อันนี้ belt ไม่ได้คาดค่ะ ถ้าประตูปิดไม่สนิทจะขึ้นแบบนี้นะคะ ทริปตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะลูกค้า มีลบบวกแล้วก็ trip clock ตรงนี้นะคะ เป็นการตั้งค่าเวลาของปุ่มหน้าจอของ 3 ตัวนี้ นี่ของ 3 บรรทัดนี้ 3-4 บรรทัดนี้นะคะ แอนลองกดคำว่า clock ไว้นะคะ ปุ๊บ เห็นไหมคะ วิ่งตอนนี้กี่กิโลเมตรต่อลิตร ต้องวิ่งก่อนนะคะ ถึงจะขึ้น อันนี้ trip B สมมุติจะ set trip B เนาะกดค้างเลย เป็นศูนย์ เป็นการตั้งค่าจากที่เนี่ย จากอุบลไปกรุงเทพกี่กิโลเมตรก็ได้นะคะ กดมาอีกครั้งหนึ่ง ตัวเช็คระยะนะคะ จะมีขึ้นคำว่าประแจ รูปประแจ รูปตัว A นะคะ ประแจแปลว่าเริ่มให้เช็คระยะรอบแรกแล้วนะคะ หรือว่าประมาณ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบประมาณ 5 เดือนก็จะมีรูปประแจขึ้น ถ้ามีรูปประแจขึ้นก็คือสามารถเข้าเช็คระยะได้เลยนะคะ อันนี้คือเวลาไปหนึ่งค่ะ trip A ตั้งค่าได้เช่นกันค่ะ เซตกดค้างไว้ นี่เป็น0แค่นั้นเอง เดี๋ยวลองตั้งเวลาให้ดูนะคะ อันนี้เวลาเป็น 24 ชั่วโมง อาจจะตั้งให้ลูกค้าแล้ว 24 ชั่วโมงทุกคันนะคะ เพราะปกติมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้ แป๊บนึงค่ะ กดค้างว่าจะเป็น off ค้างนานหน่อยนะคะ นี่ปกติถ้ามาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้ ค้างสัก 6 วินาทีอะค่ะ ประมาณ 12 แบบนี้ แอนก็เลยตั้งเป็น 24 ชั่วโมงให้ลูกค้าแล้ว กดลงมาให้ถึงตัวหนังสือแบบนี้ ตรงเวลาแล้วกดค้างเข้าไปเลยค่ะ จะเป็น 24 กี่นาที 20 นาที 19 นาที เลือกได้เลย ตั้งค่าได้ บวกก็คือเพิ่ม ลบก็คือลดแค่นั้นเอง ลดแสงเพิ่มแสงได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดลูกศรบวกมาให้ขึ้นเมื่อกี้ ปุ่มสี6มา 5 4 3 2 1 ความสว่างของเรือนไมล์กลางคืนบางทีแสบตานะคะ แล้วปรับให้เพิ่มแสงเบาแสงได้เห็นไหมคะ อันนี้ดับเลยไม่มีเลย ถ้าเราเพิ่ม ปกติมาจากโรงงานจะเป็น 6 นะคะ 6.5 ความสว่างถึงระดับ 6 ค่ะ 1 5 6 นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ ด้านนี้นะคะ มาดูตรงเกียร์นะคะ สถานะเกียร์นะคะ สีแดงก็คือการจอดนะคะ เกียร์ P จอดสนิทเลย ล็อกล้อเลย N คือเกียร์ว่าง ถ้าทางลาดชันถ้าเราไม่เหยียบเบรกก็จะไหลนะคะ ส่วน R ถอยหลังอย่างเดียวค่ะ พอเหยียบเบรกใส่เกียร์ R นะคะ หน้าจอจะเป็นกล้องสองหลังทันทีค่ะ อันนี้คือแนวกว้างเลยนะคะ อันนี้คือแนวตรงถอยหลังแนวตรง ถ้าต้องการจอดชิดข้างหลังนะคะ สุดๆเลยตรงนี้ค่ะ มุมบนค่ะแปลว่ายังเหลือเนื้อที่อีกเยอะอยู่นะคะ แอนสามารถใช้อันนี้ค่ะ บางทีลูกค้าก็สะดวกแบบนี้ เพราะมันหลอกตาเนาะ แต่อันนี้คือเห็นได้กว้างเลย ค่ะ มา เกียร์ D คือเดินหน้าปกติเลยนะคะ เดินหน้าธรรมดาเลย ปกติเลย ถ้าบังเอิญว่ารถข้างหน้ามี 3 คันอยากเร่งแซง ก็เปลี่ยน paddle shift ตรงนี้ค่ะ เป็นลบ กดลบลบนี่คือลดเกียร์ลงนะคะ กดบวกนี่คือเพิ่มเกียร์ขึ้น พอเราจะเร่งแซงนะคะ ใส่ D ปกติก็ลบ1ลบ7ลบ6ลบ5ลบ4ก็คือเร่งเพิ่มความเร็ว speed เข้าไป เดี๋ยวแอนจะส่งคลิปลิงก์การใช้งานของ Paddle Shift ที่เป็นแบบ บนถนนให้ดูเลยนะคะ ที่แอนทำให้ดูเลยค่ะ จะได้เห็นภาพให้ชัดด้วย แต่เป็นการชั่วคราวนะคะ ถ้าใส่เกียร์ D ค่ะ ปกติถ้าต้องการแบบขับขี่แบบเกียร์ธรรมดา manual นะคะ จาก CVT เป็นธรรมดา manual เลยเป็นตัว S ลากมา S ปุ๊บนะคะ เนี่ยพอลากมา S จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นตรงเลขให้เลยค่ะ G speed 5 7 6 5 4 3 2 1 ตาม speed เลย ลบลบนี่คือลดเกียร์ค่ะ เดี๋ยวส่งคลิปให้ค่ะ ใช้เกียร์สปอร์ตก็ กินน้ำมันนิดนึงนะคะ แต่ความเร็วแล้วแบบไม่ต้องรอรอบ CVT นะคะ ก็คือจะแรงมากขึ้นค่ะ ประมาณนี้ มา ระบบ Idle Stop นะคะตรงเกียร์นะคะ ถ้าเราใส่ D แล้วก็บังเอิญว่ากด Paddle Shift นะคะ มันจะมีคำว่าตัว M ขึ้น ถ้าเราแบบใช้เกียร์ manual นะคะ จะมีคำว่า M ตัวเล็กนิดนึงนะคะ ตรงนี้ให้เรา ค่ะ ลองใช้งานบนถนนได้ ถนนโล่งๆก็ลองใช้งานดูก่อนนะคะ ส่วน Idle Stop นะคะ ก็คือว่าหยุด รอบเดินเบาตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราขับไปธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ถึงไฟแดงเราเหยียบเบรกไฟแดงปุ๊บนะคะ ตรงนี้นะคะรถจะดับเครื่องยนต์ให้เลยค่ะ แต่ตรงพวกแอร์ระบบเครื่องเสียงต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ช่วยในการประหยัดพลังงานด้วยนะคะ ประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ เพราะว่าเขาจะดับเครื่องให้เราเลย ดับแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นจะปกติ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ off เห็นไหมคะ จะเป็นสีส้มๆตรงนี้ แต่ปกติสตาร์ทรถธรรมดาทุกครั้งจะขึ้นคำว่าจะไม่ขึ้นเลยก็คือเขาจะทำงาน auto ให้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับภาวะโดยรอบด้วยนะคะ เราต้องขับด้วยความเร็ว 5 กิโลเมตรขึ้นไป แล้วก็พอมาเหยียบเบรกแล้วก็ใช้เวลากี่นาทีนะคะ ให้รอบภายในอากาศนะคะ เย็นปกติก่อนนะคะ ถึงจะหยุดเครื่องได้นะคะ แล้วก็คาด belt ด้วย ก็คืออยู่ในคู่มือการใช้งานของ เบรกมือตรงนี้นะคะ กดก็คือกดปุ่มหนึ่งครั้ง แล้วก็งัด แล้วก็ปล่อยนะคะ ทำขึ้นก็ยกธรรมดาเลย จะกดเบรกมือลงงัดนิดนึง แล้วกดปุ่มแล้วก็ปล่อยแค่นั้นเอง ค่ะ แอร์นะคะ ปรับอากาศของแอร์ นี่ปรับได้ปกตินะคะ ถ้าฝั่งคนขับนะคะ จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่า หมุนปิดได้บางทีเราหนาวบางทีกระจกเราเป็นฝ้าเนาะแอร์ไปส่องฝ้าเยอะเงี้ยค่ะแล้วก็กดปิดแล้วก็ได้แป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะฝ้าจะได้หายไปหรือว่าจะเอน ใบพัดมาทางฝั่งเราเนี้ยค่ะ นี่ กระจกตัดแสงนะคะถ้าข้างหลังส่องไฟสูงแสบตานะคะนี่ตัดแสงกดปุ๊บจะตัดแสงทันทีเลยอันนี้ปกติงัดไปก็คือปกติกดปุ๊บคือตัดแสงนะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟอ่านแผนที่ค่ะ1ครั้ง ขวาซ้าย ตรงนี้คือไฟห้องเก๋งนะคะตรงกลางนี่คือว่าถ้าเราเปิดประตูบานใดบานหนึ่งนะคะ เปิดปุ๊บ ไฟติดทันทีเลยถ้าเราดับ ปิดประตูปุ๊บ1 2 3ไฟก็จะดับไปนะคะด้านขวาสุดก็คือจะเป็นเปิดไฟตลอดเวลาแต่ถ้าด้านซ้ายอันนี้เป็นม่านนะคะม่านถุงลมยาวเลยนะคะตรงนี้นี่ ม่านถุงลมยาวไปสุดเลยแล้วก็ถุงลมด้านคู่หน้าก็เป็นแบบอัจฉริยะเลยนะคะ แล้วก็ถุงลมด้านข้าง ถุงลมด้านข้างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ถุงลมด้านข้าง เป็นพลาสติกอยู่นะคะแอนเลยไม่สามารถแกะถุงพลาสติกของลูกค้าออกได้การใช้งานหลักๆจะมีเท่านี้โอ้ยแผงประตูด้วยค่ะขอโทษทีค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการพับกระจกนะคะกด1ครั้งกระจกด้านข้างจะพับ กดอีก1ครั้งนะคะกระจกก็จะเปิด แบบนี้เลย ด้าน R คือด้านขวาจะปรับกระจกด้านขวาด้าน L จะปรับกระจกด้านซ้ายสมมุติจะปรับฝั่งซ้ายนะคะอันนี้ทิศทางของกระจกนะคะลงขึ้นเข้าออก แอนหมุนมาทางด้านมาทางด้านซ้ายนะคะเราคอยดูกระจกด้านซ้ายนะคะ นี้กดลงแอนจะกดลงกดลงถ้าดังกึก ก็คือสุดแล้วนะคะ กดขึ้น กดเข้า กดออก รบกวนปรับกระจกมองข้างก่อนขับรถนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะบางทีอยู่ในมุมอับเรามองไม่เห็นเนาะถ้าปรับเสร็จแล้วนะคะเอาไว้ตรงกลางนะคะมือจะได้ไม่โดนนะคะ ตัวนี้จะเป็นการล็อกประตู ปลดล็อกประตูล็อกประตูปลดล็อกประตูนะคะแต่ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็ว15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บรถจะล็อกอัตโนมัติทันทีเลยจะดึงทั้ง4ประตูให้เลยอันนี้ล็อกกระจกไว้เลยนะคะ3บาน บานด้านข้างแล้วก็2บานหลังจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้ยกเว้นบานคนขับนะคะ นี่กระจกคู่หน้ากระจกคู่หลังบานคนขับขึ้นลงออโต้นะคะ อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมเอ่ย ออกรถวันนี้นะคะ6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนค่อยเช็คระยะรอบแรกนะคะหรือว่ามีรูปประแจตรงหน้าเรือนไมล์นะคะทำขึ้นคำว่าตัว A ตัว A นะคะก็คือว่าให้เข้าเช็คระยะรอบแรกได้แล้วรอบแรกเปลี่ยนถ่ายแต่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เบอร์โทร Honda ฉุกเฉินโทร 02 111 1234 ค่ะ ส่วน Honda Connect Gen 3 เดี๋ยวแอนมาอธิบายอีกคลิปหนึ่งให้นะคะ มีคำถามอะไรก็คือแจ้งในคลิปนี้ได้เลยนะคะบางทีแอนอาจจะอธิบายไม่หมดทุกจุดนะคะ เพราะว่าบางทีบางอย่างอาจจะหลุดตรงไหนไปเนาะลูกค้าถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนพิมพ์คำตอบให้ในช่อง ในใต้วิดีโอนี้ให้เลยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์มากๆนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ